สวัสดีครับผมครูไก่นะครับวันนี้ผมจะมาพูดในหัวข้อเรื่องกระโดดเชือกแบบ Double Under ที่เหมาะสำหรับนักแบดนะครับผม การกระโดดเชือกเนี่ยหลายๆคนนะครับผมก็จะรู้จักเนาะก็คือกระโดดแบบทั่วไปกระโดดเป็นท่า basic bouncer step อะไรแบบนี้ทั่วไปเนาะก็เป็นการออกกำลังกายนะครับผมแต่มีกีฬาอยู่หนึ่งประเภทครับที่จำเป็นจะต้องฝึกกระโดดเชือกนะครับผมนั่นก็คือแบดมินตันนะครับหลายๆคนเนี่ยต้องเคยดูแบดมินตันกันมาก่อนอยู่แล้วแล้วก็เคยสงสัยไหมว่านักแบดมินตันเนี่ยเขากระโดดค่อนข้างสูงนะครับผมแล้วก็ลอยตัวอยู่บนอากาศเนี่ยค่อนข้างนานนะครับผมเพื่อที่เขาเนี่ยจะเลือกตบได้หลายทิศทางนั่นเองนะครับผมการกระโดดเชือกเนี่ยก็เป็นหนึ่งโปรแกรมของนักแบดมินตันนะครับที่จำเป็นจะต้องฝึกนะครับผมนั่นก็คือการฝึกแบบ Double Under นะครับผมคือ basic เนี่ยเขาฝึกอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าการฝึก Double Under เนี่ยจะช่วยให้เขาเนี่ยมีสปริงข้อเท้าที่ดีแล้วก็กระโดดได้สูงขึ้นนั่นเองนะครับผมผมเคยได้สอบถามน้องที่เคยเรียนแบดมินตัน มาก่อนนะครับผมน้องก็บอกว่าจำเป็นที่จะต้องฝึก Double Under เนี่ยบ่อยมากๆนะครับผมง่ายๆเลยคือฝึกทุกวันนะครับผมซ้อมเสร็จแล้วก็ต้องมาฝึก Double Under ผมก็เลยถามน้องว่าทำไมต้องฝึกแบบนี้น้องบอกว่าจะทำให้น้องเนี่ยกระโดดได้สูงแล้วก็พละกำลังเนี่ยค่อนข้างดีนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือข้อมือเนี่ยแข็งแรงนั่นเองนะครับผมดังนั้นโปรแกรมเนี่ยเขามีแน่นอนนะครับผมการกระโดดแบบ Double Under เนี่ยผมเคยทำคลิปสอนไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผมสำหรับคนไหนนะครับที่อยากจะกระโดดสูงเนี่ยก็สามารถฝึกกระโดดเชือกแบบ Double Under ได้นะครับผมพอเรากระโดด basic ได้แล้วเราลอง challenge ดูนะครับผมก็จะช่วยให้เท้าเราแข็งแรง การสปริงข้อเท้าเนี่ยดีแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมฝึกแรงจ้ำเนี่ยก็ได้นะครับผมแล้วก็กระโดดได้สูงนะครับผมการกระโดดได้สูงเนี่ยมีข้อได้เปรียบนะครับผมสำหรับนักแบดเนาะไม่ว่าจะตบท้ายคอร์ตหรือกลางคอร์ตเนี่ยสบายมากๆนะครับโดยส่วนตัวของผมนะครับแบดมินตันเนี่ยผมก็เล่นเป็นกีฬาอีกหนึ่งรูปแบบนะครับผมที่ใช้ในการ cardio นะครับผมแล้วก็เล่นกับเพื่อนสนุกสนานเนาะส่วนตัวแล้วก็เล่นแค่พอเป็นนะครับไม่ได้เก่งอะไรเลยนะครับผมแต่ผมเนี่ยเป็นคนที่กระโดดตบได้สูงที่สุดในกลุ่มนะครับผมดังนั้นการกระโดดเชือกแบบ Double Under ที่ผมฝึกประจำเนี่ยก็มีข้อดีสำหรับแบดมินตันนั่นเองนะครับสำหรับคนไหนนะครับที่กำลังฝึกแบดอยู่เนี่ยก็อย่าลืมเอาโปรแกรมนี้ไปฝึกด้วยนะครับแต่ผมเชื่อว่าคุณจะต้องได้ฝึกแน่นอนนะครับครูฝึกหรือว่าโค้ชเนี่ยต้องให้คุณฝึกแน่นอนเนาะสำหรับข้อมูลในวันนี้นะครับถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับก็ขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์คนละหนึ่ง subscribe นะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนในคลิปต่อไปหลังจากนี้สำหรับวันนี้ครูไก่ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย